จะมีบางตัวในทีมที่ผมตั้งไว้ได้สลับเป็นร่างเก้าดาวก็ได้นะผมใครจะไปรู้นะผมอ่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers กับผม isunfunny นะผมมาก็ ก็เห็นหน้าทีมผมแล้วนะผมหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงจัดทีมโคนี่ไว้ถึงสิบตัวนะผมอ่ะอาจจะเป็นการ spoil อ่ะตัวเก้าดาวเล็กๆน้อยๆก็ได้นะผมอ่ะอันนี้คือการแบบ spoil เล็กๆน้อยๆจากช่องผมนะครับผมอ่ะใครที่คิดอ่านอกเหนือจากนี้ก็คิดได้ไม่ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่านี่เป็นการสันนิษฐานของช่องผมนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเล็กๆน้อยๆที่จะมาแจ้งให้กับ ผู้ชมที่เล่นเกม LINE Rangers ทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็เป็นกำหนดการการปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะผมในวันพรุ่งนี้นะผมอ่ะเป็น อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะผมอ่ะตั้งแต่ สิบโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะผมเป็นการอัปเดต ครั้งยิ่งใหญ่นะผมเข้าสู่ซีซั่นแปดอย่างเต็มตัวนะผมอ่ะพร้อมกันหรือยังนะผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ซีซั่นแปดพร้อมกันเลยนะครับผมอ่ะก็เกมเราก็เปิดมานานแล้วนะผมอ่ะก็ ยังมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะผมไม่มีแผนอะไรทั้งสิ้นนะผมที่จะปิดตัวเพราะว่าเกมนี้ อยู่ได้เพราะ stage วิ่งนั่นเองนะผมอ่ะ stage วิ่งรอบหน้า ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นรอบของ stage วิ่งของธาตุไฟนะผมอ่ะเพราะว่าเขาเอาตู้ธาตุน้ำมาขายนะผมอ่ะก็เนื่องจากมีตู้ธาตุน้ำก็เลยเดาทางไว้ว่าอ่ารอบหน้าก็น่าเป็น stage วิ่งของธาตุไฟนะผมก็ อาจจะมีอะไรแปลกๆเข้ามาใน stage วิ่งหรือว่า stage ต่างๆก็ได้นะผมอ่ะก็มันมีหลาย stage ที่แบบเข้ามาเหมือนกันนะผมอย่างเช่น รูปนี้นะผมอ่ะก็เป็นหอสมุดลึกลับนะผมเป็นด่าน stage พิเศษทั่วไปแต่จะมีของอัปเกรดทางด้านของ ตัว Ranger เก้าดาวนะผมใครที่รอ Ranger เก้าดาว ตามรูปนี้นะผมอ่ะ ถ้าให้ผมเดาทางนะผมเป็นตัวของโคนี่คลีโอพัตตานะผมสำหรับช่องผมเป็นโคนี่คลีโอพัตตาเก้าดาวนะผมสามารถอัพได้ หากคุณปั้น Ranger ตัวนั้นเป็นร่าง Ultra Max สองร้อยสี่สิบหรือว่า Hyper Max สองร้อยสี่สิบนะผมก็จะสามารถสลับเป็นร่างเก้าดาวได้นั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับ ผมก็มีประมาณนี้นะผมก็ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะผมข่าวสารข้อมูลก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะผมเป็น เป็นรูปแบบตามแบบเพจ จริงๆเลยนะผมเพจ Facebook ของเกม LINE Rangers นะผมอ่ะข้อมูลส่วนใหญ่ผมจะเอามาจากเพจ LINE Rangers แล้วก็ส่วนน้อยผมก็จะไปหามาเองนะผมอ่ะประมาณนี้ส่วนใหญ่ข้อมูลที่ผมได้จะเป็นข้อมูลจริงนะผมเพราะว่าได้มาจากแหล่งเนื้อหาที่เชื่อถือได้นะผมแล้วก็เป็นแหล่งที่คนเข้าถึงได้ง่ายนะผมประมาณนั้นอ่ะสำหรับทีมที่ผมจัดไว้ตอนนี้ก็หลายๆคนก็จะเห็นนะผมอ่ะ อาจจะมีบางตัวในทีมที่ผมตั้งไว้ได้สลับเป็นร่างเก้าดาวก็ได้นะผมใครจะไปรู้นะผมอ่ะ สำหรับถ้ามันเป็นร่างเก้าดาวได้ผมก็จะยินดีนะผมอ่ะที่ผมเชียร์นะผมตัวที่อยากให้อัพเป็นร่างเก้าดาวได้นะผมตัวแรกที่ผมเชียร์นะผมเป็นทางด้านของ โคนี่แชมเปญนะผมถ้าโคนี่แชมเปญที่มาครบรอบสามปีได้อัปเดตเก้าดาวในซีซั่นที่แปดนี้ความสามารถมันจะดูดียังไงนะผมอ่ะถ้าให้ผม อธิบายคร่าวๆคือสามารถทำให้ตัวที่เก่งในยุคนั้นกลับมาเก่งได้อีกนะผมเพราะว่าตัวของแชมเปญมีทะลุอมตะมี damage พิษแล้วก็กัดเดนนะผม ความกว้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดคือตั้งแต่หน้าป้อมเราถึงหน้าป้อมศัตรูนะผมเอาจริงๆคือถ้าอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวจะใช้งานดีมากนะผมบวกกับเกียร์ที่ ออกมานะผมซึ่งเป็นเกียร์ธาตุน้ำซะส่วนใหญ่ที่แบบค่าค่อนข้างที่ดีนะผมอย่างเช่นอ่ะเกียร์ช่องหน้านะผมถ้าใส่ให้แชมเปญก็จะเป็นอ่า ดาบน้ำนะผมช่องกลางใส่เป็นเกียร์ธาตุน้ำถุงมือที่เพิ่งผ่านมานี้ก็ได้นะผมแล้วก็เกียร์ช่องท้ายเป็นไอศครีมก็ปินนะครับผมอ่ะทำให้ตัวของโคนี่แชมเปญที่มี cooldown skill ต่ำอยู่แล้วนะผมต่ำไปอีกแถมยังพอแม่น มากกว่าเดิมนะผมทำให้ตัวของมันแบบเก่งมากนะผมอ่ะตัวที่สองถ้าให้ผม เดาทางนะผมผมว่าน่าจะเป็นตัวของบาวไฟนะผมเพราะว่าตัวของบาวไฟหลายๆช่อง YouTube ก็ได้ทำกันมาแล้วนะผมเพราะว่าตัวบาวไฟเป็นตัวลูกรักของ จี เอ็ม นั่นเองนะผมอ่ะหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าบาวไฟอ่ะเอามาทำแบบรีเมคใหม่อย่างเช่นบาวมัมมี่นะผม status เหมือนเดิมค่าทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็เพิ่มอะไรใหม่ๆมานิดหน่อยนะผมก็ไม่ได้เยอะนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งผมว่าถ้าตัวของบาวไฟสามารถแบบอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวได้ผมว่า มีความน่าสนใจนะผมเพราะว่า skill ถึงจะไม่ค่อยแรงแต่ผมว่าเอามาป่วนได้ค่อนข้างที่ดีนะผมอ่ะก็คล้ายๆกับตัวของคิริวนะผมประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นตัวของบาวไฟจะได้ความสามารถตัดแร่ด้วยนะผมซึ่งเป็นอะไรที่ผมแบบ ชอบมากครับผมสำหรับสายตัดแร่อ่ะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะผมอ่ะให้ผมแบบเดาทางไว้ผมก็อยากให้ตัวของ ไม่บาวก็มูนนะผมประมาณนี้มาเป็นรอบปกตินะผมซึ่งตัวละครบาวกับตัวของมูนนะผมผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะผมผมอยากให้มันมาทำเป็นตัวเรนเจอร์เก้าดาวนะผมผมถ้า มาเป็นร่างเก้าดาวผมจะทำแน่นอนนะผมอ่ะสำหรับคลิป พรุ่งนี้นะผมถ้าไม่มีปัญหาอะไรผมอาจจะลงเช้ากว่านี้นิดหน่อยนะผมเพราะว่าวันนี้ผมอ่ะติดธุระนิดหน่อยนะผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้เนื้อหาก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรก็สอบถามกันมาได้ตั้งล่างอ่าใต้ล่างคอมเมนต์ได้นะผมผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะผมแล้วก็ ใครที่แบบ อ่าไม่ค่อยโอเคกับคลิปที่ผม spoil ไปคลิปที่แล้วนะผมเดี๋ยวผมขึ้นตัว i ให้นะผมอ่ะคลิปที่แล้วที่ผมได้ spoil การอัปเดตครั้งใหญ่ของซีซั่นแปดของเกม LINE Rangers นะผมอ่ะคนไหนที่แบบ อ่ะดูคลิปไม่จบนะผมบางคนก็อาจจะดูคลิปจบหรือไม่จบนะครับผมอ่ะเขาก็อาจจะมาคอมเมนต์แบบเชิงแบบไม่น่าหรอกมั้งประมาณนี้นะครับผมอ่ะสำหรับผมก็อันนี้เป็นการ spoil ของผมนะผมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งก็มาจากการทำ handmade ของผมเองแล้วก็ เป็นผลงานส่วนอ่าผลงานผมซะส่วนใหญ่นะผมแล้วก็ จะยังไงอีกอ่ะอ่าใครที่เม้นก็เม้นมาได้นะผม dislike ก็ได้ผมไม่ซีเรียสนะผมแต่ผมขอแบบดูคลิปให้จบก่อนที่จะคอมเมนต์นะผมแค่นั้นนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง iSunFunny ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับพบกันซีซั่นแปดนะครับผม